ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทั่วไทยมีอากาศแปรปรวนค่ะ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตก โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักทีเดียวนะคะ ก่อนที่บ้านเราจะเข้าฤดูร้อนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ สภาพอากาศบ้านเราจะมีความแปรปรวนสูงค่ะ เพราะว่ามีหลายตัวแปรทีเดียวนะคะ ทั้งมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุม ขณะที่บ้านเรามีอากาศร้อน และยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนอีกด้วยค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้กลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ พี่น้องเกษตรกรเตรียมรับมือและระวังรักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ส่วนทางภาคใต้ค่ะจะมีฝนตกหนักและคลื่นลมแรง เพราะว่าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมนั้นมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมก็มีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย จากนั้น ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคม บ้านเราอากาศจะเริ่มร้อนขึ้น แล้วก็มีฝนอีกครั้งนะคะ วันที่ หกถึงแปด มีนาคม ส่วนบ้านเราจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ